สวัสดีครับผม TEMUJIN ครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งตลาดเช้าครับ มันนี่คือบ้านเฮาบ่ ตามผมมาครับผม ทั่ว ถ้าบักทั่วแปบบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวเนี้ย ตอนนี้ผักอหย่างผมก็บ่รู้คือกันครับบ่รู้ว่า บ้านเฮามีบ่คือผักอันนี้ มันครับ มันบ้านนี่แซ่บเด้อครับมันสิออกเหลืองๆหวานๆครับผมบ่คือมันบ้านเฮาเด้อ สิออกเหลืองๆหวานๆแซ่บๆครับมันอันนี้ อยากได้พันธุ์ไปปลูกบ้านเฮาอยู่ ไก่ครับผม ไก่ โตก็มีเป็นชิ้นส่วนก็มี อันนี้ก็ไก่ดำ ไก่ดำ นี่ก็ร้านหมูครับผม หมู หมูครับ นี่ผัก
早安，
你好你好
是很新鲜的了哦，
好
来都是今天的了哦，
等下啦啊
今天的嘿。
啊นี่คล้ายๆไก่ต้มน้ำปลามันเฮาเนาะ คล้ายๆไก่ต้มน้ำปลา
我去拿。
เต้าหู้ เส้นนี่หยัง เส้นบะหมี่ ผมก็เฮ็ดเส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่เด้อครับ นี่ เฮ็ดข้างใน เส้นบะหมี่ หนาวครับครับยามมื้อเช้าครับ หนาวครับ6 องศาครับผม วันนี้6 องศา หนาวครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับผม จังไหนก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ้ยๆอ้ายพากันดูแลสุขภาพหน่อยเด้อครับผมอากาศหนาวๆแบบนี้ บ่ว่าอยู่ทางไต้หวันหรือว่าอยู่ทางเมืองไทยเฮาครับผม ข้าวโพดวันนี้หวานหวานเลยครับ อันนั้น มันฝรั่ง มันละ เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบผลไม้ครับผมผลไม้ แก้วมังกรนี่หวานๆนะครับแก้วมังกรหวานออกสีม่วงนะ นั่นก็มะเขือเทศ หวานครับแซ่บครับ ดูมะเขือบ้านนี่ เล่เลยครับผม บางนัดก็หวานเลยครับบางนัดหวานหวานครับบางนัดไต้หวันครับผม หวานครับบางนัดไต้หวัน มันอีกแล้ว
买地瓜，
แซ่บเลยครับมัน
漂亮的好吃的，
แซ่บเลยครับมัน
人家买那么多，20块一斤。
เต็งเกียร์แล้ว บักเขียบยักษ์ถามว่าเบื้องบักเขียบยักษ์บ้านนี้ครับผม เขียบยักษ์ ด้วยบักไงเลยครับ มันซ้ำฟ้ามือผม มือบักไงเลย เขียบยักษ์ ข้าวก็มี บรรยากาศตลาดเช้า อันนี้คนขายอย่างครับนี่ครับ วอขั้นๆนะ สมอวอขั้นๆ
有，对对对，
อ๋อ
面
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆผัดไทยวัน คล้ายๆผัดไทยวันฮะ นี่แหละครับบรรยากาศตลาดเช้า ไต้หวันครับผม หนาวคักครับผม6 องศาครับผม จุดสั้นคลิปนี้ผมขอพอไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าสิมีอย่างน่าสนใจขอให้ติดตามด้วยครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง TEMUJIN ช่องน้อยๆช่องนี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณหลายครับสบายครับผม สู้ๆครับ